สวัสดีค่ะนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ย สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะปุ้มปุ้ยจะพามาชมรถหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน รถทนทนรถอึดๆนะคะ รับรองว่าคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตามปุ้มปุ้ยมานะคะ ว่าจะเป็นรุ่นไหนกันนะคะ อยู่ข้างๆปุ้มปุ้ยนี่เองค่ะ มาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ Navara Single Cab ค่ะ หรือที่พี่ๆเรียกกันนะคะว่ารถตอนเดียวนะคะ เป็นรถหาเงินหาทองนะคะ เน้นบรรทุกหนักนะคะรองรับของเยอะๆมากๆนะคะ บรรทุกกันให้แบบเต็มๆคันเลยนะคะ คันนี้นะคะของเขาสีบรอนซ์นะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะคันนี้สวยๆกันเลยนะคะ ซึ่งรถ Single Cab คันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าเรียกร้องมากๆเลยว่าอยากชมอยากให้ปุ้มปุ้ยรีวิวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยค่ะมองหารถเอาไว้ใช้งาน เอาไว้บรรทุกกันเยอะ ๆ กันนะคะ และคันนี้เลยนะคะ Single Cab ค่ะ ด้านหน้าของเขาก็หล่อเหลามากๆเลยนะคะ กระจังหน้า V Motion สีดำนะคะ ด้านหน้าเขาเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะหล่อดุโหดกันมากๆเลยนะคะของเขานะคะแบบนี้เลย และด้านล่างนะคะกันชนหน้าเนี่ยนะคะ เหมาะกับการใช้งานมากๆนะคะ กันชนหน้าสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ โหดดุดันมากๆเลยนะคะ คนขับเนี่ยเท่มากๆเลยถ้าได้ใช้รถคันนี้นะคะ นี่เลยสำหรับด้านหน้าของเขานะคะ ส่วนด้านข้างนะคะล้อนะคะขนาด 16 นิ้วนะคะก็เป็นล้อขนาดที่ว่าเหมาะกับการใช้งานนะคะรองรับการบรรทุกหนักได้ดีเลยนะคะคันนี้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะปุ้มปุ้ยก็ติดตั้งฟิล์มอย่างดีให้นะคะฟิล์มเซรามิกนะคะขับกันเย็นสบายนะคะแดดไม่ร้อนรับรองเลยค่ะช่วงกลางวันนะคะ กระจกด้านข้างนะคะสีดำนะคะตัดกับสีตัวรถมากๆนะคะตัดกับสีกระจังหน้ามากๆเลยนะคะ สีบรอนซ์ตัดดำนะคะดุดันมากๆเลยค่ะนะคะและมือจับก็สีดำนะคะแมทกันมากๆเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะและที่สะดวกสบายและปลอดภัยมากๆโดยที่ไม่ต้องโหนไม่ต้องปีนนะคะคันนี้นะคะก็สามารถที่จะเหยียบตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะยกของบรรทุกของขึ้นลงกันได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะนี่นะคะเหยียบกันแบบขึ้นลงนะคะแล้วก็วางของได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะนี่เลยนะคะด้านท้ายนะคะกระบะท้ายของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะกว้างใหญ่มากๆเลยตรงนี้นะคะซึ่งบรรทุกของกันจุใจนะคะแบบนี้เลยโหใหญ่มากๆเลยนะคะนี่เลยนะคะและตรงนี้นะคะนี่นะคะ ฝาถังน้ำมันเราก็จะมีที่ล็อกให้ด้วยนะคะก็สำหรับคุณลูกค้าที่เน้นเรื่องความปลอดภัยนะคะเราก็สามารถที่จะล็อกเปิดปิดกันได้นะคะสำหรับฝาถังน้ำมันตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะก็จะมีตัวตะขอเกลียวให้สำหรับคุณลูกค้าที่จะใส่ผ้าคลุมหรือใส่แบบที่คลุมของนะคะก็จะมีตัวนะคะเกี่ยวด้านข้างให้นะคะรอบคันเลยนะคะเวลาบรรทุกของเราก็จะได้ของไม่ตกหล่นกันเลยนะคะนี่เลยนะคะ มาชมด้านหลังกันเลยค่ะด้านหลังของเขานะคะก็จะมีฝาถังนะคะโลโก้อย่างนี้เลยนะคะนิสสันนะคะแล้วก็นาวาร่านะคะด้านหลังก็สวยไม่เบาเลยนะคะสำหรับคันนี้เหมาะกับการใช้งานด้วยนะคะแล้วก็ขับแล้วก็หล่อด้วยเลยนะคะ ด้านล่างของเขานะคะก็คันนี้นะคะก็ปุ้มปุ้ยนะคะคุณลูกค้าบอกว่ารถใหญ่รถกว้างรถยาวมากกลัวจะถอยไม่ถนัดนะคะคันนี้ปุ้มปุ้ยก็ติดกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะเสริมความปลอดภัยแล้วก็ถอยกันอย่างมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเห็นภาพด้านหลังกันอย่างชัดเจนเลยนะคะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เน้นความปลอดภัยให้กันด้วยนะคะนี่เลยนะคะไฟท้ายนะคะรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวตะขอตรงนี้นะคะที่ปุ้มปุ้ยบอกไปนะคะมีรอบคันเลยนะคะ สามารถที่จะใส่มัดล็อกได้ทุกอย่างเลยนะคะถ้าบรรทุกของกันเยอะๆนะคะคันนี้นะคะ ก็จะมีตัวกันกระแทกให้นะคะตรงนี้ด้วยสำหรับด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ เรามีให้สองฝั่งนะคะที่เหยียบขึ้นลงนะคะเวลาเรายกของขึ้นลงนะคะมีให้สองด้านเลยนะคะก็สะดวกถนัดด้านไหนนะคะก็ได้ทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะ ปุ้มปุ้ยพาชมด้านในรถกันนะคะ โอ้โห ภายในนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นะคะ ก็ภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ดูเท่ๆแบบนี้กันเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ปุ้มปุ้ยสัมผัสแรกเนี่ยคือจะเป็นตัวเบาะหนังของเขาเนี่ยก็นั่งสบายนั่งกระชับมากๆเลยนะคะ ก็พี่ๆที่ขับรถกันไกลๆนะคะ รับรองว่าไม่เมื่อยเลยนะคะเนี่ยนั่งกันสบายแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเบาะ ด้านผู้คนขับนะคะ เบาะด้านคนขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นั่งกันได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านคอนโซลนะคะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ย Nissan Connect ขนาด 7 นิ้วนะคะ แบบสัมผัสแบบนี้กันเลยนะคะ ก็หน้าจอนะคะ ก็เราเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอหลักนะคะ รองรับสมาร์ทโฟนนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ รับรองว่าท่านก็จะ สัมผัสสุนทรียภาพนะคะ ฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ระหว่างการทำงานและระหว่างการขับขี่เนี่ย รับรองว่าต้องเพลิดเพลินแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าจอของเขาเนี่ยเล่นฟังก์ชันได้มากมายนะคะ เหมือนที่ปุ้มปุ้ยได้รีวิวคลิปเอาไว้แล้วนะคะสำหรับหน้าจอ Nissan Connect ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ในช่อง YouTube ปุ้มปุ้ยได้นะคะ ก็จะมีวิธีการแนะนำการเชื่อมต่อนะคะ ของหน้าจอ Nissan Connect นะคะ รับรองว่าท่านจะเพลิดเพลินระหว่าง การเดินทางการทำงานมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีที่ชาร์จไฟให้นะคะ นี่เลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำวางของตัวนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ส่วนเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์นะคะ 6 สปีดนะคะ ก็เวลาขับก็รับรองว่าก็จะจับระหว่างเปลี่ยนเกียร์นะก็สบายมากๆนะคะ ขับขี่กันอย่างปลอดภัยกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ที่คันนี้นะคะ พิเศษฟังก์ชันที่ปุ้มปุ้ยจัดเต็มที่ให้ชมด้านนอกกันแล้วนะคะ ก็จะมีตัวกล้องหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบันทึกด้านหน้าได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นกล้องบันทึกด้านหน้านะคะ ก็ติดให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ รับรองว่าขับคันนี้แล้วปลอดภัยแน่นอนนะคะ ขับทำงานนะคะ ขับขี่อย่างปลอดภัยโดยถึงจุดหมายกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ส่วนตัวด้านหน้าจอ แสดงผลการขับขี่นะคะ TFT นะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ ก็ปุ้มปุ้ยก็ได้แนะนำไว้ให้ชมกันบ้างแล้วนะคะ ในช่องของ YouTube ปุ้มปุ้ยนะคะ นี่เลยนะคะพวงมาลัยก็จับกระชับมือมากๆเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ทั้งความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องการบรรทุกหนักการใช้งานสำหรับคุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆกันเลยนะคะ ชมกันแล้วนะคะสำหรับ Navara Single Cab คันนี้นะคะ ถูกใจกันไหมคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านกันด้วยนะคะรถใช้งานออปชั่นจัดเต็มคันนี้นะคะสำหรับขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะคะรับรองว่าจะรวยๆเฮงๆกันเลยค่ะปุ้มปุ้ยนะคะฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษหลากหลายมากเลยนะคะ และสุดๆเลยนะคะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่ะ เน้นสำหรับคุณลูกค้าที่เอาไปใช้งานกันนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องลงทุนกันมากๆนะคะ เราให้ใช้รถกันอย่างแบบคุ้มทุนกันเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะคะคันนี้นะคะนำไปใช้หาเงินหาทองกันก่อนนะคะ และมีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกหลายโปรนะคะ ก็ทักทายปุ้มปุ้ยมิตรมาในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ทักทายกันมาเลยนะคะ ช่องนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยนะคะ ช่อง YouTube ปุ้มปุ้ยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องแฟนเพจ Facebook ปุ้มปุ้ยนะคะนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยนะคะปุ้มปุ้ยก็จะลงแคมเปญหลากหลายรุ่นให้ชมกันนะคะ และนะคะอย่าลืมนะคะก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์นะคะ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากคันนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ถ้าจะชมรีวิวรุ่นไหนการแต่งอะไรนะคะ ก็เข้าไปชมในช่อง YouTube ปุ้มปุ้ยได้เป็นแนวทางในการแต่งเป็นแนวทางในการเลือกโปรโมชั่นที่ให้ถึงใจสำหรับทุกๆท่านกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ